กับโรคเบาหวานภัยเงียบที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะคะโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของเรา เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ หรือในบางกรณีก็คือผลิตได้ตามปกติแต่ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของเราอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายแล้วก็ร้ายแรงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด โรคไตนะคะ ไตวายไตเสื่อม โรคตาที่ทำให้จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยอาจจะต้องตาบอดได้ เพราะฉะนั้นโรคเบาหวานเนี่ยจึงเป็นโรคอันตรายที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด ในคลิปนี้เนี่ยพี่การจะพาพวกเรามารู้จักกับโรคเบาหวานแบบจบครบในคลิปเดียวนะคะ ตั้งแต่สาเหตุอาการการรักษาแล้วก็การป้องกันนะคะ ถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะปลอดภัยจากโรคเบาหวานภัยเงียบที่อันตรายมากๆ ใครพร้อมแล้วตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับอันที่1เลยก็คือในเรื่องของสาเหตุนั่นเอง เบาหวานเนี่ยเกิดได้จากหลายๆสาเหตุนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรวบรวมมาให้นะคะ ในทุกๆสาเหตุที่สำคัญเลย อันที่1เลยก็คือสาเหตุจากพันธุกรรมนะคะ ถ้าหากว่าคนในครอบครัวของเราหรือว่าปู่ย่าตายายของเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเบาหวานนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานเนี่ยมากกว่าคนที่ในครอบครัวไม่มีพันธุกรรมเบาหวานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของพันธุกรรมที่ส่งผลมาในเรื่องของพฤติกรรมการกิน ถ้าหากว่าบ้านไหนชอบกินหวาน เน้นกินของหวาน กินขนมหวานหลังทานข้าว อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของพันธุกรรม หรือว่าในเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ได้ การปรับพฤติกรรมก็จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานได้นะคะ และสาเหตุที่2ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องอ้วนน้ำหนักเกิน BMI เกิน กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น สาเหตุที่3นะคะก็คือในกลุ่มคนที่ขาดการออกกำลังกาย ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชีวิตแบบนั่งๆนอนๆเหนื่อยๆ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดเบาหวานขึ้นมาได้ เพราะว่าเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปข้าวแป้งน้ำตาลของหวานน้ำหวาน และไม่ได้ใช้อาหารเหล่านี้ไปเป็นพลังงานนะคะ อาหารเหล่านี้เวลาย่อยแล้วก็จะได้ไปเป็นน้ำตาลในเลือด ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และก็จะเป็นสาเหตุของเบาหวานตามมาได้ เพราะฉะนั้นก็คือขยับให้เยอะก็จะลดความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานได้ และสาเหตุอันที่4ก็คือเวลาที่เราเนี่ยมีแนวโน้มว่าอายุมากขึ้น ความเสี่ยงที่จะเกิดเบาหวานเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราอายุเยอะขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือ การใช้พลังงานหรือว่าการเผาผลาญพลังงานของร่างกายของเราเนี่ยทำได้น้อยลงนะคะ กินเท่าเดิมแต่เผาผลาญน้อยลง อันนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานได้มากยิ่งขึ้น และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือในกลุ่มของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วคลอดน้องออกมาแล้วน้องเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า 4 กิโลกรัม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้นะคะ นี่ก็คือสาเหตุทั้งหมดนะคะของโรคเบาหวานหรือภาวะดื้อต่ออินซูลิน ใน part ถัดไปเรามาดูในเรื่องของอาการกันสักนิดหนึ่งว่า คนที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงกันบ้างนะคะสำหรับหลายๆ คนที่ไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพประจำปี ไม่ค่อยได้เจาะเลือด ไม่เคยได้ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ใครมีอาการเหล่านี้พี่การแนะนำเลย พาตัวเองไปเจาะเลือดสักนิดหนึ่งนะคะ อาการที่1เลยก็คือเราจะรู้สึกว่าหิวน้ำบ่อย ปากแห้งคอแห้งตลอดเวลานะคะ อาการที่2ก็คือหิวข้าวตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะคะ รู้สึกว่าหิวอยู่ตลอดเลย หิวอีกแล้วแป๊บๆอ่ะหิวอีกแล้ว และอันที่3นะคะก็คือปัสสาวะบ่อยนะ โดยเฉพาะให้พวกเราสังเกตนะใครที่ลุกขึ้นมาปัสสาวะในช่วงกลางคืนมากกว่า 3 ครั้ง อันนี้เนี่ยคุณมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวาน อาการถัดมาก็คือเราจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่ได้ตั้งใจด้วย ไม่ได้ทำ IF ไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะ แต่น้ำหนักลดประมาณ 10 กิโลกรัมภายใน 3 เดือน โดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยอาจจะมีเบาหวานซ่อนอยู่ เพราะว่าร่างกายไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลเนี่ยมาเผาผลาญใช้เป็นพลังงานได้ ก็จะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยลดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัดเลย และอาการถัดมานะคะก็คือจะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยมีแผลที่หายช้านะคะ เวลาที่โดนมีดบาดหรือว่าเป็นแผลต่างๆเนี่ยหายช้ามากๆเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยแผลของเราจะสามารถที่จะสมานกันเองหรือว่าปิดเองภายในระยะเวลา 1-2 สัปดาห์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นเบาหวานและมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง แผลจะหายช้าผิดปกติ เพราะว่าแบคทีเรียจะเติบโตมากผิดปกติ เพราะน้ำตาลในเลือดนี่คืออาหารชั้นดีของแบคทีเรียเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวการที่จะทำให้แผลหายช้า และก็เกิดการอักเสบซ้ำขึ้นมาได้ อาการสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือ เราจะรู้สึกว่าตาฝ้าตามัวมองไม่ค่อยชัดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง และทำให้จอประสาทตาเสื่อมนะ จนทำให้เราเนี่ยมองไม่ชัดโฟกัสได้ไม่ค่อยแม่นนะคะ ใครมีอาการเหล่านี้พาตัวเองไปเช็คระดับน้ำตาลในเลือดกันสักนิดหนึ่งนะคะ และเข้ามาสู่ในเรื่องของการรักษานะคะ เป้าหมายของการรักษาของโรคเบาหวานเนี่ยก็คือเราจะต้องสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายแล้วก็ที่รุนแรงนะคะ อย่างเช่น ภาวะแทรกซ้อนจากโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ภาวะแทรกซ้อนกับโรคไต ไตวาย ไตเสื่อม ภาวะแทรกซ้อนกับตาก็คือจอประสาทตาเสื่อม จนอาจจะทำให้เราเนี่ยตาบอดได้ ซึ่งในส่วนของการรักษาถ้าหากว่าคุณเริ่มมีปัญหาในเรื่องของเบาหวานระยะเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ต้องใช้ยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาฉีดยากินนะ จะเริ่มด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการดูแลเรื่องอาหารก่อนเป็นอันดับแรก ลดข้าวแป้งน้ำตาลของหวานนะคะ เพิ่มผักเพิ่มผลไม้มากขึ้นนะ ปรับพฤติกรรมการกินต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ อันนี้อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการใช้ยานะคะ อาจจะเริ่มเป็นยากินก่อน และถ้าหากว่ายากินไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ก็อาจจะต้องใช้ยาฉีดนะคะ และรุนแรงที่สุดเลยก็คือใช้ทั้งยาฉีดแล้วก็ยากิน และที่สำคัญไปมากกว่านั้นในส่วนของการรักษาก็คือ เราจำเป็นจะต้องติดตามผลระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยทราบถึงแนวโน้มของระดับน้ำตาลในเลือดว่าตอนนี้เนี่ยเราคุมได้ดีขนาดไหนแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช่ว่ากินยาอย่างเดียว คุมอาหารอย่างเดียว แต่ไม่ได้ติดตามระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะแทรกซ้อนจากระดับน้ำตาลในเลือดที่มันสูงมากผิดปกติได้นะคะและมาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานก็คือในเรื่องของการป้องกันนั่นเองนะคะ การป้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้เนี่ยเราก็จะปลอดภัยจากโรคเบาหวานตั้งแต่ต้นนะคะ ในเรื่องของการป้องกันนะหลักๆเลย อันที่หนึ่งเลยก็คือปรับพฤติกรรมในเรื่องของการกินนะคะ อย่าลืมลดข้าวแป้งน้ำตาลของหวานนะคะ กินของเหล่านี้ให้น้อยลง ไปเพิ่มการกินผักแล้วก็ผลไม้ให้มากขึ้น โดยเฉพาะผักใบ เพราะว่าผักใบเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่มีกากใยเยอะมากๆ และมีแป้งต่ำ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และก็ลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ และรวมไปถึงการบริโภคอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำๆนะคะ อย่างเช่น เลือกทานข้าวกล้องแทนข้าวขาว เลือกทานขนมปังโฮลวีตแทนขนมปังขาว และการป้องกันถัดมาก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอ สัปดาห์หนึ่งให้ได้สักประมาณ 150 นาที และถ้าให้ดีก็คือให้ออกกำลังกายในช่วงที่ยังมีแดดอยู่ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายอย่างเต็มที่ ลดเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ที่สำคัญทั้งปอดทั้งหัวใจทั้งระบบไหลเวียนต่างๆเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ อันที่3นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ไม่อ้วนจนเกินไปนะ โดยอาจจะใช้วิธีการคำนวณง่ายๆนะคะ ก็คือในผู้ชายเนี่ยเอาส่วนสูงลบ100 ในผู้หญิงเอาส่วนสูงลบ105นะคะ อันนี้ก็จะได้น้ำหนักตัวที่เหมาะสม หรืออาจจะไปคำนวณในส่วนของ BMI ก็ได้ BMI ที่ดีจะอยู่ในช่วงประมาณ 18-23 นะคะ ลองไปคำนวณของตัวเองดู แต่ถ้าหากว่าใครที่น้ำหนักเกินเกณฑ์ พี่การก็แนะนำว่าออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักจะสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้นะคะ การป้องกันอันที่4นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยงดสูบบุหรี่ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยสูบบุหรี่บ่อยๆ สูบบุหรี่จัด มันจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน และที่สำคัญก็คือเกิดการอักเสบของหลอดเลือดทั่วร่างกาย รวมไปถึงเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้อีกด้วย และการป้องกันที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เพื่อเช็คความแข็งแรงของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดระบบภูมิคุ้มกัน การทำงานของปอด การทำงานของหัวใจนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถทราบว่าตอนนี้เนี่ยเราแข็งแรงขนาดไหนหากว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา ก็จะได้ดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ครบไปแล้วนะคะกับโรคเบาหวานนะภัยเงียบที่ห้ามมองข้ามนะคะ ครบจบในคลิปเดียวทั้งสาเหตุอาการการรักษาแล้วก็การป้องกัน ซึ่งพี่การเน้นย้ำว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถป้องกันได้ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการกิน การควบคุมน้ำหนักการออกกำลังกายได้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะปลอดภัยจากโรคเบาหวานได้ และปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายจากโรคเบาหวานได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ปลอดภัยจากโรคเบาหวานกันทั่วหน้านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ